โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะมาในแนวแอคชั่นนะครับภาพกราฟิกแบบพิกเซลแบบนี้นั่นเองคุณผู้ชมครับเป็นเกมดังด้วยนะ อ่ะ dash ไป ทำการกระโดดครับกระโดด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 ไป ลงบันไดมา มีแค่กระโดด ฟัน การขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับคือในช่วงแรกน่าจะยังไม่เจอศัตรูอะไรมากมายนะ เอาเฮ้ย คืออะไรต้องโดดข้ามบันไดด้วยนะ พอเดินชนบันไดแม่งไอ้นี่นะผู้ชมเขาเรียกอะไรนะ มันทำการปีนเฉยเลย อ่ะโอเค ออกมาบริเวณด้านนอกเนี่ยครับ นี่ ไม่รู้จะยากแค่ไหนนะความยากไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ นะกดได้ ย่าก็คือจะเป็นการเหมือน เพิ่ม HP นะครับ ไม่มีมอนออกให้สู้เลยเหรอ มาสักทีแต่เฮ้ยพี่น้อง เฮ้ย
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง
มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center แค้นกันตอนไหนนี่ โอ้โห โอ้โหโอ้ my god โอ้ เอายืนบวกแล้วกัน โอ้ ไม่ต้องขนาดนั้น เพิ่ม HP ได้อีกไหม potion หมดแล้วนะครับ เราใช้ potion ไป2ขวดแล้วนะครับ โอ้ my god โอ้ my god ยืนแลกไปเลย ไม่ต้องหลบแล้วนะ หลบแม่งมีค่าเท่ากันแม่งหลบไม่พ้นเดินกระโดดทืบอีกเรียบร้อยครับผม ก็จะเป็นเงาแบบนี้นะ คือตอนที่จัดการเรียบร้อยครับ มันน่าจะเป็นไฮไลท์ของตัวเกมนี้อะไรประมาณนี้นะว่า จะเป็นการต่อสู้ โอเค ไปกันต่อ ไปลุยกันต่อครับ ตอนนี้เหมือนเราได้กระเป๋ามาแล้วนะ แต่ว่าไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีไอเทมอะไรบางสักอย่างนะครับ นี่ทำการฟื้นฟู HP นะครับ ตัว potion นะครับ เราใช้ไปแล้วน่าจะทำการฟื้นฟูได้นะครับ นี่ก็คือมี stat ประมาณนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเล่นไปเรื่อยๆนะครับ มันยังสามารถอัพ stat ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้จะเป็นแผนที่นะครับ ที่เราเดินเนาะเรามาเส้นตรงนะครับ เดี๋ยวเราจะไป เดินไปเส้นอื่นนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้เพิ่มเติมนะครับนะ แล้วก็วิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับ บางฉากมันมีแบบ ไปครับไป มีการแนะนำนะครับในการในส่วนของการ parry นะครับ parry มะเขือสิ โอ้โหฟันธรรมดาเถอะ ต้องแพ้ลงอุ้ยทำไมมันถึกจังวะ เฮ้ยลูกพี่ถึกกันถึกกันขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ต้องแพ้ลง parry อะไรแล้วบวกกันอย่างเดียวเลยยับยับ อันนี้แบบไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะครับมาแบบ slow ขนาดนี้ยืนข้างบนสิครับใครจะลงไปให้ตีนะ ไปครับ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  อ่ะไปครับ โอ้โห อะไรเนี่ย มันคือพลังอะไรหรือเปล่า หรือว่ามี skill เกิดขึ้นแล้วนะครับ โอ้โหโอ้โหข้างล่างแม่งไอ้ข้างบนไม่เท่าไหร่ข้างล่างนี้ป่วนชิบหายอยู่ในโคลนเนี่ยเนาะ เราอยากโดดขึ้นไปเอาข้างบนขึ้นไปยังไงอะ ไอ้นี่เราแบบเราไม่แบบไม่เข้าไปยุ่งกับเขาได้ไหมแต่ซวกทีแม่งโคตรโหดอะ โอ้โห my god ไปแล้วกัน อะไรที่เอาได้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับเราไม่ต้องไปยุ่งนะ ชึบชึบ เดี๋ยวลูกพี่เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้อันนี้มันใช้ยังไงเนี่ย โอเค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  อันนี้มันทำการโดดได้ด้วยเนาะ อ่าฮะอ่าฮะ ทำการกระโดดฟันครับ โดดฟันทำไหมนี่เรียบร้อยครับ ได้เหมือน เป็นเหมือนคล้ายๆคิวปิดเลยนะ แต่ไม่น่าใช่หรอก โอ้โหไม่กอด ทำไมมันตีแรงจัง เดี๋ยวลองกดแพรรี่ดิ กดไม่ทันอะ มาต่อกันนะครับหลังจากหลุด cutscene มาแล้วนะครับก็มีตัว map เกิดขึ้นทีนี้ ทำการชาร์จก่อนปุ๊บโอเค ไปกันต่อไปกันต่อ ชึบ อ่ะ คือเกมมันเป็น 2D นะเกี่ยวกับเทพเจ้าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละท่านผู้ชม เก็บอันนี้ก่อน ปุ๊บ รวบรวมแล้วโอเค เดี๋ยวเปิดกระเป๋าดิ ตัวนี้ แล้วมันเอาออกใช้ยังไงอ่ะ เดี๋ยวดูดิ มีตัวสล็อตมีคีย์ มีการแดดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนเผื่อมีไอเทม อะไรบางอย่าง โอ้โหแม่งมันลงได้กี่ชั้นวะเนี่ย ลงไปได้เรื่อยๆเลยนะ แล้วก็คิดว่า ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวขึ้นไปข้างบน มาไปต่อไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวอะไรกันอะไรกัน คือเจอแค่ลูกกระจอกนะแต่ดูบางตัวแม่งโหดเลยถ้าแบบสังเกตไอตัว เขาเรียกอะไรโจมตีของเขาไม่ได้นะครับ นี่นี่ นี่ นี่ไอ โอเคไปขึ้นไปครับขึ้นไป นี่นี่นี่เรียบร้อย เรียบร้อย skill ใช้ได้ไหมเนี่ย โอ้โหเจอ คุณพี่อีกแล้วเหรอคุณพี่แม่งมาโคตรบ่อยเลยโอเคเรียบร้อย ไปไป นี่แน่นี่แน่ เรียบร้อย มามามา เข้าประตูนี้เลยนะครับน่าเจอบอสแล้วไหมนี่แบบนี้ ยังอีกเหรอ โอ้โหโอ้โห อ่ะ นี่ครับสตันไว้หน่อยเรียบร้อย ก็ต้องทำการฝึกแพรี่เยอะๆนะครับถ้าจะเล่นในตัวเกมนี้นะ เพราะว่ามันค่อนข้างไอ้นี่หน่อยครับบางตัวแม่งทุบทีนะ ยังโหดยังโหด เอาเป็นว่าก็ลองเล่นให้ดูกันประมาณนี้แล้วกันใครที่สนใจก็ลองดูกันได้นะครับสำหรับเกมตัวนี้นะตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะครับทั้ง Android แล้วก็ iOS ได้เลยคุณผู้ชมครับก็รอตัวเกมเปิดให้บริการในสโตร์ประเทศไทยแล้วกันนะ สำหรับใครที่สนใจนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ